Okay, I don't need it. I use yours.
นี่นะคะเราก็มาอยู่ในร้านมินิค่ะจะมาซื้อพวกแบบกล่องใส่อาหารลูก
No, mine.
ดูนี้ดิ น่ารักมากเลยอ่ะ
อืม
ทุกคนมันอย่างนี้ได้ไง เนี่ยพ่อดู
Mommy, why did it has
มันก็ดีของ พ่อ สะพายข้างหลังไป
iron?
พ่อคิดว่าไงมันจะใส่หนังสือได้ป่าวะ
อืม มันแล้วแต่ว่าหนังสือจะใหญ่เท่าไหร่อะนะ
งานที่บ้านก็มีแล้ว
มันเป็นสะพายป่ะอันนั้นอ่ะมันใช่
ก็สะพายหลังไง
มัน หนังสือเขาจะหักเอาอะ
Welcome to T Family.
สวัสดีค่ะ Welcome to T Family Yeah วันนี้นะคะ นี่จะพาทุกคนนะคะ ไปซื้อของ ไปโรงเรียนนะคะ ก็คือซื้อเตรียมของไปโรงเรียนให้ลูกนะคะ แล้วก็ซื้อคาร์ซีทใหม่ ที่จดมานะคะ ก็จะมี ที่วันนี้ที่จะพาไปซื้อนะคะ ก็จะมีคาร์ซีทนะคะรองเท้าโรงเรียนถุงเท้าโรงเรียน แล้วก็ตู้ใส่เสื้อผ้าใหม่นะคะ แล้วก็ขนมปัง ใช่ไหม แล้วก็ อันนี้เป็น กล้องใหม่นะคะ มันไปโฟกัสที่หน้าสามีนี้นะคะ มันไม่โฟกัสที่หน้านี้ I don't know what happened to him ครับ เอ้าหลุด เดี๋ยวเอาไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร เอาถือไว้ ให้มันติดอันนึงก็ยังดี วันนี้นะคะ ทุกคน 36 องศา ซึ่งร้อนมากๆ วันนี้นี่ก็แบบพยายามแต่งหน้า ให้มันแบบ ตอนแรกว่าจะทำผมแบบว่าสลวยสลวยใส่ชุดเซ็กซี่ แต่ว่าร้อนมากนะคะ แล้วก็ ขานี้ก็จะดำแล้วนะคะ อุตส่าห์ทาครีมบำรุงมาตั้งนานนะคะ โอ้ยร้อนมากนะคะ แล้วก็อาจจะไปซื้อที่กันแดดนะคะ กันแดดที่ติดรถนะคะ เพราะว่า มีกิจกรรมทำข้างนอกเยอะแล้วบางทีไปที่จอด บางทีไปที่แบบ จอดรถแล้วมันอยู่กลางแดดอะไรเงี้ย มันต้องเอาปิดไว้เพราะรถมีสีดำด้วยนะคะ โหร้อนมาก โอ้ยทุกคน ร้อนจริง
Mommy, where are you going?
อย่าให้ดูลูกๆนะ แพทริกทำอะไรอ่ะ ไปเร็ว อ๋อ นี่ไง เข้าไปได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ใช่ไหม For staff only.
For child feeding แม่
อ๋อ ให้เขาฟิตเลยไหมล่ะ พ่อทำเองได้ใช่ไหม มาแวะกินข้าวนะคะ นี่ห่อข้าวมากิน นี่ กับข้าวนี้ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ เด็กๆก็กินชิปส์นะคะ เดี๋ยวป๊ารอกับข้าวอยู่นะคะ นี่ค่ะข้าวนี้ เมื่อกี้มันกดค่ะ
รอก่อนรอก่อนนะรอก่อน
เฮ้ยดีๆลูก ป๊าป๊าขอน้ำหน่อย
I want it. Daddy, I want it. I want to have a bite. Daddy, I want to have a bite, please. You're my head.
เป่าไม่ใช่ถุย อ่าลองกัดเล็กลองกัดเล็กๆดูหมูอ่ะเร็วดิมันพอ โมไปโมไป
My eye, my little eye, something yellow.
Something yellow. The shop.
นี่นะคะเป็นครั้งแรกที่นี้ได้ซื้อรองเท้าให้ลูกนะคะ อ่ะไปหาป๊าป๊าไปหาป๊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 า ด่วนด่วนด่วน นี่นะคะรองเท้านักเรียน แต่ว่านี้ไม่ได้ซื้อแบบนี้ให้ลูกนะคะ เพราะว่าโรงเรียนลูกเขาไม่ได้ บังคับให้ใส่นะคะ นี้ก็เลยซื้อที่เป็นแบบ นี้ไปนะคะ แบบรองเท้า กีฬานะคะ แบบนี้คู่ละ65เหรียญนะคะ ลูกดื้อมากเลยนะคะ ไปก่อน
อะไรกันอะไร
ต่อไปเดี๋ยวเราไปเดินดูนะคะ เมื่อกี้น้องๆก็แพทริกก็ได้นั่งลองแบบนั้นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้ 20% off
Okay, I don't need it. I use yours.
นี่นะคะ เราก็มาอยู่ในร้านมินิค่ะ จะมาซื้อพวกแบบกล่องใส่อาหารลูก
Mine, no, mine, mine.
ดูอันนี้ดิ น่ารักมากเลยอ่ะ
Big basket.
ป๊าป๊าไม่อยากได้ว่ะ แบบ
เอาทำอะไรคะ
เอาไว้แบบใส่แค่ของแล้วก็แบบ ขับรถออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย โอ้แต่ที่บ้านก็มีนั่นแล้วไม่เอาไม่เอา
Mommy, Mommy, I want to go shopping.
Patrick, you want this one for พ่อ ไอ้นั่น bag อะ for library library bag เนาะ ป๊า ป๊า
Mommy, what's that noise? What is?
มัน พ่อดู
Mommy, why did it have spider?
แล้วถ้าดิ มันก็ สะพายข้างหลังไป เขาคิดว่าไงจะใส่หนังสือได้ป่าวะ
อืม
What does it have spider?
มันแล้วแต่ว่าหนังสือจะใหญ่เท่าไหร่อะนะ
แต่ที่บ้านก็มีแล้ว
มันเป็นสะพายป่ะนั้นอ่ะมันใช่
ก็สะพายหลังไง
มัน หนังสือเขาจะหักเอาอะนะ
This will go later. And later, and later.
เอ้ยกระเป๋าข้าว
Please, I want to go shopping.
Cover your mouth. Patrick, Patrick, Patrick.
On the basket?
That's enough.
Oh, you need a basket. I want me the basket.
โอ้ย น่ารักมากเลยทุกคน ไม่เล่น
อืม
Why left side?
รู้จะเอาเหรอใช่ No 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 พอแล้ว
อุ้ยใบนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ไม่มีลูกไม่มีผัวนี่ซื้อแล้วเนี่ย
ไม่ครับ ไม่เอาก่อน ไหน We gonna need that.
โอเคนี้คงต้องรีบเดินไปซื้อ ของสำหรับ ให้ลูกห่อไปโรงเรียนแล้ว กระปุกข้าวนะคะทุกคน ปะปะปะ let's go. It's no มันไม่มี
That's mommy. What you can't find.
All the thing for your school lunch. Come on, let's go, let's go out.
Aw. Mommy. Oh.
ทุกคนคะ นี่กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ โคตรร้อนข้างนอกอะ40 องศา แล้วคนในห้างเยอะมากเลยค่ะ วันนี้นี้ก็จะมาให้ดูนะคะ วันนี้ได้อะไรบ้างนะคะ สำหรับการเปิดเทอมของลูกนะคะ ก็ได้ทั้งของนี้ด้วยแล้วก็ของลูกด้วยแล้วค่ะ นี่ก็ได้ booster seat มานะคะ เป็น car seat นะคะ แต่จริงๆที่นี่เขาเรียกว่า booster นะคะ เพราะว่ามันเป็นเด็กของเด็ก 4 ขวบถึง 8 ปีแล้วนะคะ ก็คือมันจะไม่เหมือน car seat ที่เขาแบบว่าจานเล็กแล้วก็ แบบว่ามีข้างๆเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นแบบประมาณว่าเหมือนที่นั่งของผู้ใหญ่ อะค่ะ มันจะแบบว่า มันจะสูงกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผอิญว่าไอ้ลูกชายนี้คนเล็กอะค่ะ ต้องขยับที่นั่งแล้ว เพราะอันกันเก่ามัน5 ปีแล้ว แล้วมันก็สีซีดที่นั่งมันก็แบบไม่มีฟองน้ำเพราะเราซักบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อใหม่เนาะ อันนี้ราคา 199 เหรียญนะคะ ซึ่งสามีนี้บอกว่าไม่คิดไม่ฝันว่าจะซื้อยี่ห้อ Maxi Cosi ให้ลูกได้นะคะ เพราะว่าตอนที่แพทริกเกิดอะค่ะ เมื่อ 5 ปีที่แล้ว มันแบบว่ามีแต่แบบยี่ห้อเนี้ยค่ะ มีแบบยี่ห้อเนี้ยนะคะ มันราคาแบบว่า 600 เหรียญอะไรอย่างเงี้ย เราไม่สามารถซื้อได้นะคะ เพราะแพงมากนะคะ แต่อันเนี้ยมันด้วยความที่ว่ามันเป็นของเด็กโตแล้วอะค่ะ มันก็เลยถูกลง ก็เลยมีโอกาสได้ใส่ยี่ห้อนี้นะคะ <laughs> ต้องดีใจกับแพทริกด้วยนะคะ แล้วอันนี้ก็ไปซื้อ ที่บังแดด ให้ตัวนี้นะคะ อันนี้ราคา 15 เหรียญนะคะ เพราะว่าไม่ไหววันนั้นไปพาลูกไปว่ายน้ำกลับมานั่งที่เบาะโหร้อนตูดมากนะคะ เลยต้องซื้ออันนี้มาเก็บไว้ในรถนะคะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ นี่ชอบ Mom's Taxi นะคะ เพราะว่าทุกวันนี้อ่ะนี่ขับรถรับส่งลูกแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยลองซื้อแบบเคยมีอันนึงแล้วนะคะ แต่ว่าอันนั้นมันเป็นแบบว่า baby on the board อย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนนี้มันหลุดหายไปแล้วนะคะ ก็เลยซื้อมาใหม่ อันนี้ก็ 4 เหรียญนะคะ รวมกันเป็น 20 แต่ว่าสามีนี้ได้ส่วนลดนะคะ ก็เลยเหลืออยู่ 10 15 เหรียญนะคะ แล้วเราก็ซื้อน้ำอีก 2 ขวดนะคะ แล้วนี้ก็ได้ถุงเท้าให้ลูกนะคะ ถุงเท้า อันนี้รองเท้าที่โรงเรียนเขาให้ใส่นะคะ คือเป็นสีเทาแบบนี้นะคะ
Bag.
แล้วอันนี้เป็นถุงเท้ากีฬานะคะ อันนี้ก็ราคา 15 เหรียญ 15 เหรียญ ก็ค่อนข้างแพงอยู่นะคะ
Wow.
15 15 และนี่ก็ได้
I'm shopping. Hi.
ผ้าอนามัยมาด้วยนะคะ อันนี้ลดราคาไฮอันนี้ลดราคาที่
Hi.
Woolworths นะคะ
T.
ลดราคา
Ka ka ka.
อันนี้ลดราคาอยู่ประมาณ
The ears.
ครึ่งราคาหรือไม่ก็ 40% นะคะ
Woo.
ก็อันละประมาณ 4 เหรียญ
Huh? Bye.
4 เหรียญนะคะ
Dad.
No.
แล้วก็
Daddy, I want to take a picture.
นี่ทุกคน รองเท้าลูกนี้แบบตื่นเต้นมาก
Daddy, I want to take a picture.
อะไรครับนี่
คู่นี้ 65 เหรียญนะคะ
Oh, gee.
ลด 20% จากเท่าไหร่นะพ่อ
99 อ่ะ
What the
99 นะคะ เหลือ 65 ลดเหลือ 65 นะคะ อุ้ยนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลูกนี้ใส่ไซส์รองเท้า นี่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ ว่าลูกนี้ใส่ไซส์รองเท้าเบอร์ 12 แล้วนะคะทุกคน เพิ่งจะ 5 ขวบอะเท้าแบบโชคดีนะคะเขาได้เท้า พ่อเขานะ
This my hand,
เท้าใหญ่มากนะคะ
and this my hand.
แล้วก็
Oh.
ชุดนี้นะคะนี่ซื้อ
มานี่มา แพทริกคำแพทริก
ให้ตัวนี้เองนะคะ
My shopping.
จะใส่ไปงานวันเกิดเพื่อนแพทริกพรุ่งนี้นะคะ
Shopping.
เพราะวันนี้ไม่มีเสื้อผ้าใหม่เลย แล้วก็อากาศร้อนมากนะคะ อย่างน้อย มันก็ไม่ได้โป๊นะคะ ให้มันแบบมีลมเข้าหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะ ไซส์ 14 นะคะ 15 เหรียญ ก็ซื้อตัวใหญ่ไว้ก่อน แล้วก็กางเกงนะคะ ตัวใหญ่มาก เพราะว่านี้ตัวใหญ่นะคะ <laughs> ตัวเกงก็ 15 เหรียญเหมือนกันนะคะ ที่ Target อันนี้ที่ Target นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ที่ Target นะคะ แล้วก็ถุงเท้าลูกก็ที่ Target เหมือนกัน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะคะ พาออกไปข้างนอกในช่วงโควิด <laughs> ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นี้ด้วยนะคะ งั้นวันนี้นี่ต้องขอตัวลาไปก่อนร้อนมากนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะเอาอันนี้ไปติดนะคะ แล้วก็เอาอันนี้ไปติดไปใส่ที่รถนะคะ งั้นวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ